เอ้าพี่ลาหายไปไหนเนี่ย
หายไปไหนอ่ะ เอ๊ะไปไหนนะไปไหนนะแต่ไม่เป็นไร วันนี้เรามีคนคนหนึ่งเรานัดเขามาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ รู้ไหมใครเอ่ย
ใครอ่ะอยากรู้จังเลย
ถ้าอยากรู้ไปกันเลย พี่อ้อย Hello.
Hello.
How are you doing?
I'm take a photo.
พี่อ้อยนะคะ มาเที่ยวยะลา พี่อ้อยอยากจะรู้ว่าที่ยะลานะคะ มีสถานที่อะไรน่าสนใจบ้าง ก็เลยแนะนำว่ามาที่นี่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราได้ข่าวว่าพี่อ้อยนะคะ เป็นคนที่ชอบศิลปะเหมือนกันค่ะ
ใช่
ค่ะดังนั้นพี่อ้อยคะ เราอยู่ที่นี่ค่ะ พี่อ้อยทราบไหมคะว่าเราอยู่ที่ไหนคะ
ที่นี่เหรอฮะ ก็เป็นชุมชนย่านเมืองเก่าของยะลานะคะ ก็คือเป็นชุมชนของชาวจีน
รายการ TK Check In English ในวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาฝึกพูดภาษาอังกฤษที่นี่ด้วยนะคะ สนุกหรือว่าจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันนะคะ
จุฬา How are you doing?
Hello. I'm very well, thank you. What about you?
I'm very well too.
I'm okay, thank you.
เป็นไงเมื่อกี้เดินกันมาทางโน้นเห็นอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็เห็นภาพเนี่ย Peace for ยะลาคืออะไรไม่
ใช่
I don't know.
คือมันมีอย่างนี้ไงครับพี่อ้อยน้องฟา จังหวัดยะลาเนี่ย10 ปี 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าทำอย่างไรให้จังหวัดยะลาเนี่ยมีสีสันน่ามาเที่ยวน่ามาชมครับ ก็เลยบังเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งเราเรียกว่า Street Art
Street art ศิลปะท้องถนน
ศิลปะบนท้องถนนใช่เป็นศิลปะที่สามารถจับต้องได้แล้วก็อยู่บนถนนหนทางนี่แหละนะครับ เห็นจุดแรกเลยเมื่อกี้ก็คือ Peace for YALA Peace for YALA ก็คือ
เพราะอะไร
เรียกร้องให้มีสันติภาพในจังหวัดยะลา ส่วนที่เห็นตรงนี้สวยงาม
นกสันติภาพเหรอ
นกโอเค สัญลักษณ์ของนกนี่แน่นอนอยู่แล้วนกก็เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพนะครับ แล้วก็ยังมีตัวโลโก้นะครับบ่งบอกถึงสันติภาพอีกนะครับ
พี่จุฬาคะ ในเมื่อวันนี้เรามา CheckInEnglish นะคะ แน่นอนว่ามาที่นี่เราอยากจะรู้ว่าคำว่าศิลปะบนฝาผนังอะค่ะ ภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอย่างไรคะ
เออใช่ พูดว่ายังไงอะ
ศิลปะบนฝาผนังเนี่ยมีตั้งแต่ผนังถ้ำผนังวัดแล้วก็ผนังถนนผนังบ้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่บริเวณผนังอย่างนี้ เรียกง่าย ๆเลยครับ เรียกว่า wall painting
Wall painting.
wall painting
Wall painting.
Wall painting.
Yes, wall painting ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทางโน้นเราจะไปดูอะไรกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
งั้นเราไปดูทางนู้นด้วย
Follow me, please. Let's go.
เรารู้เปล่าว่าแถวเนี้ยเขาเรียกว่าแถวย่านเมืองเก่าของยะลา มี บ้านสถาปัตยกรรมต่างๆ ก็ จะอยู่ในรูปแบบเดิมมีประตูบานเฟี้ยมนะ อายุน่าจะประมาณ90 ถึง 100 ปีแล้ว น่าจะประเมินในลักษณะนี้ได้เนาะ
ค่ะ แต่ว่ามันดูมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่ามันได้กลิ่นอายของความเป็นสมัยก่อนนะคะ ที่เขายังคงเก็บไว้อะค่ะ
ใช่
อ่ะคราวนี้แหละนี่แหละที่เรียกว่าเสน่ห์ของเมืองเก่า
ค่ะ
ทีนี้ก็เมืองเก่าแบบนี้จะมีอยู่หลาย ๆ ที่เลยนะครับยะลาก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ดึงดูดให้คนมาท่องเที่ยว
อีกหนึ่งที่
หนึ่งที่เลยคำว่าเมืองเก่าเนี่ยน้องฟ้าพี่อ้อย
ค่ะ
ง่าย ๆ เลยคือ old town
Old Town
old town
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วถ้าเราจะพูดเป็นประโยคก็คือว่า This is an old town of Yala City. This is an old town of Yala City.
This is
This is
an
an old town of Yala City.
Of Yala City ใช่
ซึ่งโอทาวตรงนี้เราอยู่ที่ถนนนวลสกุลใช่ไหมคะ เราจะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะว่าตั้งอยู่ที่ไหนอะค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับคำถามเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
อ่าฮะ
ก็คือว่าพูดได้เลยว่า It is on นวลสกุล Road. It is on นวล สกุล Road.
It is on นวลสกุล Road เห็นภาพนี้ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คของยะลาเลยเนี่ย ก็เราได้รับเกียรติจากคุณอเล็กซ์นะ เข้ามาวาดให้เพื่อให้ตรงนี้มีสีสัน ใครๆก็อยากจะมาบ้าง เป็นหนึ่งแลนด์มาร์ค ที่ทุกคนอยากได้ น้องฟาร์มมาเช็คอินตรงนี้ก็ได้นะ
ค่ะ ก็เห็นหลายคนนะคะที่มายะลาชอบมาเช็คอินที่เนี่ยค่ะ สวยนะคะภาพนี้
ใช่ ก็แสดงว่ามายะลาแล้วก็อย่าลืมมาเช็คอินตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็คือไม่ได้ไกลไม่ได้ห่างไปจากบริเวณชุมชนนี้เลย มันอยู่ที่หัวมุมใกล้ๆตรงนี้เองน้องฟ้าคำว่าหัวมุม พอจะพูดได้ไหม
หัวมุม
หัวมุม
พูดว่ายังไงดีคะพี่อ้อย
หัวมุม เดี๋ยว
จำไม่
corner ไหม โอ
Yes.
้
คำว่ามุมก็คือคำว่า corner นะครับ
corner
corner สามารถพูดได้ว่า It is at the corner.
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 แต่พี่รู้ว่านะตรง corner นั้นน่ะจะมีร้านน่ารักน่ารักอยู่ร้านหนึ่งไปดูกันเถอะ
ไป เดี๋ยวเราไปเดินชมอะไรของชาวบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะไหนๆมาถึงตรงนี้แล้ว บ้านก็โบราณดีสวยๆงามๆดีเนาะ
มุมนี้สวยด้วยอะเดี๋ยวเราน
เอาสักหั่น่อย
งถ่ายรูปกัน Are you ready for the photo?
Yes.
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 Let's take a photo.
Smile.
One more act.
ใช่ค่ะ
จะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ก็ยังคงมีความคึกคักก็ไม่ได้เงียบไปซะทีเดียวนะครับ
ใช่
ใช่
ยิ่งถ้าเกิดว่า มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมาเช็คอินมาดูศิลปะเป็น street art ที่นี่ด้วยแล้ว บริเวณนี้ยิ่งคึกคักใหญ่เลยครับ
ค่ะ
จริงๆ แถวนี้เราสามารถเรียกอีกคำหนึ่งก็ได้นะครับว่าเป็นย่านธุรกิจนั่นก็คือ business center
Business Center
business center หรือ commercial center
Commercial
commercial center.
ค่ะมาถึงช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับ อาตงเรานั่นเองค่ะนะคะซึ่งเป็น คนเก่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่นะคะอายุของท่านนะคะ86 ปีแล้วค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านที่รับทำกระจกที่มีชื่อว่าตงเฮงค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้นะคะอาตรงนะคะเล่าถึงความเป็นชุมชนของที่นี่ค่ะว่าแต่ก่อนเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็ที่นี่น่าอยู่จริงๆผมไม่ไปไหนอยู่นี่ยะลาน่าอยู่
น่าอยู่นะคะ ยะลาน่าอยู่นะคะ
น่าอยู่ แม่ไทยพูดไทยมุสลิมมันอยู่กันได้
อยู่กันได้ค่ะแต่ก่อนย่านนี้เป็นยังไงคะอาตงอยากจะทราบเหลือเกินค่ะ
ก็เหมือนแบบนี้บ้านอย่างแบบนี้
บ้านเก่าๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้
แล้ว ก่อนที่เราจะเปิดร้านกระจกอะค่ะก่อนหน้านั้นเราเปิดร้านอะไรไหมคะ
อ๋อผมอาชีพทำมาเยอะแล้วไอติมก็ขายมาแล้ว
ไอติมเคยขายมาแล้ว
ซ่อมลงก็ขายมาระยะหา ผมได้รอนไปเรื่อยๆ
แล้วก็สุดท้ายเรามาเริ่มเปิดร้านกระจกนี้ก็คือเป็นอาชีพ
ตองเฮง
ตงเฮงนานแล้วยังคะ
2509
2509ตอนนั้นหนูยังไม่เกิดเลย
55 ปี
โอ
ค่ะ
้
55 ปีอยู่ที่นี่ยาว
อยู่ยะลาเนี่ยอยู่ตรงนี้
แล้วก็ บ้านก็ยังเป็นบ้านไม้อยู่เป็นอย่างนี้นะคะ
ครับบ้านไม้ตามเดิมเนี่ยตอนนี้บ้านแถวนี้เขาไม่สร้าง ตกแต่งภายในได้
แต่แบบนี้ก็สวยนะคะมันทำให้เราได้นึกถึงสมัยก่อนๆด้วยค่ะแล้วก็ได้เห็นภาพของสมัยโบราณด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็ขอบคุณอากงนะคะที่มาเล่า บรรยากาศความน่ารักของแต่ก่อนให้เราได้ฟังกันนะคะก็ขอให้อากงนะคะอายุยืนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ อายุไม่จำกัด เนี่ยไม่จำกัดต้องเฮงไม่จำกัด
แข็งแรงนะคะซื่อๆ ใจใจใจ
ขอให้ไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกลัว